สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราสองคนกำลังเดินไปที่ ถ่ายไหมคะด้วย ตอนนี้เราก็
แล้วก็วันนี้ได้มาแล้วนี่ไม่รู้ว่าทุกคนรู้กันหรือยังว่าตอนเนี้ยที่ มิวนิกว่าเฉพาะมิวนิกหรือว่าทั้งเยอรมัน
ทั่วเยอรมนีค่ะ
ทั่วเยอรมันจะเป็น
มีตั๋ว9 Euro ticket นะคะ
ใช่ใช่คุ้มค่ามาก
สำหรับขึ้นรถโดยสารทุกชนิดนะคะ
ทุกชนิด
ยกเว้นรถไฟที่เป็นรถไฟความเร็วสูงเนาะ
อืม
ซึ่งเราก็จะพา น้องสาวคนสวยนะคะ เที่ยวให้ทั่วมิวนิกเลย
ถูกใจมาก
ใช้ตั๋วให้คุ้มค่านะคะ แม้จะ
ใช่
ใช้ครั้งเดียวก็คุ้มแล้ว แต่ก็เราก็ยังจะใช้ให้มันคุ้มค่าไปอีก
ไปมากกว่านี้อีก แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปที่ไหน
ใช่ แล้วเจอกันค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่มาเรียนพลัสนะคะ
เราถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วนั่นยังไม่ถึงอีกข้าง
พี่เมย์โชว์บรอกโคลีให้ทุกคนดูหน่อย
อีกนิดนึง บล็อกบาโคนี่นะคะ
บรอกโคลีบรอกโคลี
ต้องแก้ให้ตลอดเลยนะคะ
ถ้าไม่แก้มันจะแตกไม่ใช่อะไร
ถ้าไม่แก้มันจะร้อนนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เสื้อผ้าหนาจะร้อน กลับมาก่อน น้องเคสบอกว่าอดใจไม่ไหวขอถ่ายรูปอีกค่ะ
อย่าว่านักท่องเที่ยว
ตอนนี้นะคะเมย์กับน้องเคสเรามาอยู่ที่ Victorian Mart
Market
นะคะ Market นะคะ
อ้าวเออ
ก็ มีร้านค้ามากมาย เป็นไงคะวันนี้ร้อนไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ร้อนเลย
ไม่เหลือเลยค่ะ แต่ว่าตลาดน่ารักมากทุกคน
ใช่ตลาดน่ารัก อันนี้ก็จะเป็นร้านขายชีสนะคะ แล้วก็ แน่นอนค่ะ ตลาดที่นี่ก็จะมี beer garden นะคะ ที่เราสามารถนั่งดื่มเบียร์ได้นะคะ
ก็นี่เลยทุกคนมาดูชีสกัน หลายแบบ
เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว
พี่เมย์เคยลองบ้างไหม
ไม่เคยลองค่ะ เคยลองบลูชีสไหม
เคยลองแล้วไม่ชอบอ่ะแต่ว่าถ้าบางคนที่ชอบ
ทำไม แต่บางคนเขาชอบเนาะแต่เราอะ
บางคนก็ชอบก็ชอบเลยแต่ว่ามันกลิ่นมันแรง
ส่วนมากคนไทยจะไม่ค่อยชอบหรือเปล่า
ใช่ใช่
มัน มันอีอ่ะ มันไม่เหมือนปลาร้า
เอ้ยน่ะ ผมว่าน่าจะเป็นความรู้สึกเดียวกับ
กับเวลา
ทุกคนนึกภาพออกไหมถ้า ในความถ้าเราชอบปลาร้าแล้วเราให้คนแบบที่นี่เขาลองกินอ่ะเขาก็รู้สึกว่าอะไรอะกินอะไรไม่ชอบ
เออกินอะไรของมึงอะไรอย่างนี้
ก็คงความรู้สึกเดียวกันที่เขาชอบกินบลูชีสแล้วเราแบบอิงไม่ชอบอะ
โอ้อันนี้เป็นร้านที่แบบขายแบบของกินเล่นเหรอปะที่เป็นแบบ
ของ เฮ้ยน่ากินอะโอลีฟอะ
เออเป็นมะกอกดองเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือหือ ตรงนี้นะคะ ร้านผัก ผลไม้
ผลไม้ใช่
อืม มีเบอร์รี่เยอะมาก
มีทัฟเฟิลด้วย
ๆโอ้ยมีเห็ดเยอะมากเลยอะค่ะ เห็ดที่เราอยากไปเก็บแต่เราไม่รู้ว่ามันกินได้ไหมอะ
จริงจริง
น้องเคสคะเสานี้เขาคือเสาอะไรคะ เสาไฟฟ้า
เสาชิงช้าที่เยาวราชนั่นเอง
ใช่ค่ะแล้วก็เขาจะเอาคนเอาสัตว์เอาอะไรขึ้นไปอยู่บนนั้นเต็มเลยนะคะ <laughs> มีสาระมาก
สาระไม่มีจริงหน้าตาดีไปวันๆแววเมื่อกี้ก็ไม่ได้อธิบายให้ทุกคนฟังว่าคืออะไร
ใช่ ซึ่งเราก็ไม่รู้แต่ว่ามัน
มันน่าจะเหมือนแบบ ตอนที่อยู่ที่สวีเดนน่ะเขาก็จะมีเหมือนเป็นกิจกรรมอ่ะที่เขาทำตอนซัมเมอร์ จำห่วงอันนั้นได้
ใช่ห่วงนั้นเขาเอาขึ้นตอน midsummer เนาะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นนะคะน้องเคส
เมื่อกี้เดินผ่านแบบตำรวจเยอะมากวันนี้ใช่ไหมพี่ปกติไม่ค่อยมีตำรวจ
ตำรวจเยอะมากนะคะ เหมือนเขามีงานประชุมอะไรสักอย่างแล้วก็ รถตำรวจก็ผ่านไปผ่านมามากในเมือง
ใช่แล้วเมื่อกี้เขาก็ยืนกันอยู่แบบเกาะกลุ่มกัน
ใช่
แล้วเขาก็แบบทักทายใช
แล้วก็เราก็เดินผ่านเพราะว่า
่
เออเขาทักทายเพราะเราสวย
ก็น่าจะใช่ <laughs> เขาก็พูดว่าอะไรนะ
Hi beautiful ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้เขาไม่ได้พูดนะคะเขาพูดเอง
อะไรสักอย่างเขาทักอะไรก็ไม่รู้อะ
เขาก็ ทักว่าสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออ
แต่ว่า
ก่อน ก่อนหน้านี้เจออะไรมา
คือ ก็แบบว่าก้าวผมอยู่ไง
ก้าวผมอยู่เซ็กซี่
ใช่เซ็กซี่มากแต่
อ่ะขอท่าก้าวผมนะคะขอท่าก้าวผม
ต้องแบบ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าอะไรไม่กล้ายกขึ้นเพราะว่าติดไว้
ถ่ายไหมคะด้วย ตอนนี้เราอยู่ไหนคะน้องเคส
ตอนนี้เราอยู่ที่
ร้าน
ไหนสักที่หนึ่งนะคะแต่ว่าอยู่ร้านเคฟ
ร้านเคฟนะคะ ที่ไหนสักที่หนึ่ง
มันชื่อห้างอะไรนะชื่อห้างอะไร
คาร์สตัดหรือเปล่า
คาสตาร์ด
ค่ะ
แต่ว่าถ้า
ร้านเคฟไทยนะคะอยู่ตรงนี้
แค่ไปร้านเคฟไทยเลยเคฟไทยแบบว่าไทย น่ากินมากทุกคนจริงๆแล้วมันมีแบบขนมเบื้องด้วยแต่ว่าวันนี้ครีมหมดครีมหมดขายดี
นี่นะคะแล้วก็มีเมนู
ดูเมนูดูเมนู
มีข้างบนด้วย
อ๋อมีภาษาไทยด้วยนี่ อำนวยความสะดวกสุด
โอ้โห ไม่ต้องอ่าน ภาษาเยอรมันให้ยุ่งยากเลย <laughs> มีเมนูภาษาไทยนะคะ
ๆให้ปวดหัว เลิศมาก น่ารัก
น่ารักค่ะ ตรงนี้เป็นห้างที่ชื่อว่าคาชตัดนะคะ ซึ่งเราไม่เคยมาตรงนี้เลย แล้วก็เซอร์ไพรส์มากที่มันมีอะไรแบบนี้นะคะ
คือมันน่าตื่นตาตื่นใจมาก
บรรยากาศก็จะ ใช่
ทั้งของกินแล้วก็ช็อป ต่างๆ และแถมวันนี้เราได้เครปกลับบ้าน
เค ฟนะคะ
แต่ว่า อยู่ในถุงมันลงไปแล้ว ทุกคน
<laughs> เดี๋ยวเราจะกลับไปกินที่บ้านนะคะ
ใช่